มันนะทำไมเบิร์นใส่นะครับแต่ว่าอยากเตือนใจแหละเอาจริงๆก็คืออยากจะมาสอนใจเป็นสิ่งที่เตือนใจทุกคนแล้วกันว่า ผมอาจจะทำอะไรที่มันไม่โอเคนะครับผมก็ฝากขอโทษพี่เขาหรือว่าใครก็แล้วแต่ทุกๆคนอาจจะที่ผมจะเจอหรือว่ายังไงนะครับก็ขอโทษไปตรงนี้ด้วย
ขอบคุณนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะครับผมที่อยู่กับเรามันเนิ่นนานนะครับผมอย่าง @inw10 นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ถามผมว่า INW10 เนี่ยเขาชัวร์ 100% ไหมต้องบอกไว้ว่าเขาอยู่กับเรามาเกือบ2 ปีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะเข้าไปลองเล่นนะครับก็สามารถแอดกลับมาได้ที่ @inw10 เรื่องความชัวร์ไม่ต้องห่วงครับ 100% แน่นอนนะครับในความชัวร์อย่าลืมแอดกันไปเยอะๆนะครับผมตามนี้เลย
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวิเบลเกิดนะครับ ผมว่าจะไม่มาอ่านคลิปนี้ละ ก็คลิปนี้นะผมก็ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมไปขับรถออกรถเล่นนะครับผมซึ่งก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละคลิปก่อนหน้าที่จะเจอคลิปผมก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณวันหนึ่งนะครับผมว่าจะมาตัดสินใจมาถ่ายคลิปนี้ได้กว่าที่ผมจะตัดสินใจไปบอกพี่เบลได้นะครับผมก็ตอนแรกผมว่าจะไม่บอกใครเลยจะอยู่แบบเงียบๆนะครับแต่ว่าประเด็นคือคลิปมัน คือง่ายๆผมอยากให้คลิปที่ผมได้ปล่อยคลิปนั้นออกไปนะก็คืออยากจะเตือนใจทุกคนด้วยนะครับผมอยากจะสอนใจทุกคนในการขับขี่รถในการใช้รถบนท้องถนนนะครับว่าทุกสิ่งอย่างมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมก็ตามที่เหตุการณ์ที่คนทุกคนได้เห็นในคลิปนะครับผมก็ผมขี่รถไปเรื่อยๆนะครับผมขี่แบบเราจะไปคือเราจะขี่รถไปเที่ยวที่หนึ่งนะครับผมก็จะได้ไปเที่ยวที่หนึ่งคือผมไปดูที่เที่ยวไว้นะครับผมก็เลยจะไปเที่ยวนะครับผมก็เลยขี่รถเครื่องไปคนเดียวเอารถน้องมันไปนะครับว่า อยากจะเอารถน้องมาไปทำคลิปด้วยนะครับน้องวาฬก็พี่บินทำเสร็จก็ไม่ได้เอามาขี่จากที่ว่าเราขี่คลิปขี่รถอ่ะไม่ใช่ขี่คลิปเด็ขี่รถเอาไปขิงไปแดกมันหลายรอบอยู่คันผมก็เลยตัดสินใจเอารถออกไปขี่แต่ประเด็นคือ ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับการที่ผมขี่รถบนท้องถนนแล้วอยู่ดีก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับผมบางทีมันก็แล้วแต่คนนะครับบางทีคนอาจจะเจอสิ่งที่มันดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมมาเจอเหตุการณ์แบบนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมก็เลยผมอาจจะตัดสินใจไปบอกพี่เบลไปคุยกับพี่เบลได้ก็ใช้เวลานานมากนะครับผมก็กว่าจะไปบอกพี่เบลตัดสินใจคุยกับพี่เบลก็ใช้เวลานานอยู่พักหนึ่งนะครับก็ได้ไปคุยกับพี่เบลบอกพี่เบลว่าผมขี่รถมาแล้วก็ปกติของผมแล้วก็ขี่รถปกติเราถ่ายคลิปก็ มาเจอคนจอดรถแล้วก็ตบหัวนะมาชี้หน้าด่าอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมว่าเขาน่าจะอยู่ในอารมณ์แบบไหนนะประมาณนั้นแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าพอจะไปบอกพี่เบลนะผมก็เมื่อคืนนึงผมก็คิดอยู่นะครับผมก็เลยมาบอกพี่เบลวันนี้ก็เลยได้โอกาสที่จะได้บอกพี่เบลก็เลยบอกให้ผมว่ามาทำคลิปเตือนใจทุกคนนะสอนทุกคนนะแต่จริงๆผมก็ไม่อยากจะเตือนใจอะไรนะเพราะว่า มันอาจจะอยู่ในสันดานของผมขี่รถแล้วก็มันนะทำไมเบิร์นใส่นะครับแต่ว่าอยากจะเตือนใจแหละเอาจริงๆก็คืออยากจะมาสอนใจเป็นสิ่งที่เตือนใจทุกคนแล้วกันว่า ผมอาจจะทำอะไรที่มันไม่โอเคนะครับผมก็ฝากขอโทษพี่เขาหรือว่าใครก็แล้วแต่ทุกๆคนอาจจะที่ผมจะเจอหรือว่ายังไงนะครับผมก็ขอโทษไปตรงนี้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก นะครับผมก็ถือว่าก็เสียใจอยู่พอสมควรนะครับกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะเอาง่ายๆอ่ะก็เหมือนที่ทุกคนดูในคลิปอ่ะประมาณนั้นแหละขี่รถมานะผมจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์ง่ายๆนะผมขี่รถไปปกติขี่รถไปนะครับผมแล้วก็เที่ยวติดหมวกใส่หมวกติดกล้องเรียบร้อยนะครับผมก็ขี่รถเราถ่ายคลิปแล้วก็อยู่ดีมันมีรถเก๋งคันหนึ่งครับ สีดำนะครับผมก็ขี่รถปกติอ่ะแล้วผมก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะถ้าทุกคนเห็นในคลิปจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ารถติดแล้วผม เหมือนผมเดินเกียร์สูงอยู่แล้วผมออกตัวเกียร์ต่ำแล้วผมแบบเตะเกียร์แล้วมันอาจจะไปมีการเร่งเบิ้ลอะไรประมาณเนี้ยนะผมก็ขี่ไปนะปกติเตะเกียร์ปุ๊บแล้วก็ไปสักพักเขาก็เหยียบตามหลังผมมานะผมก็บิดตอนนั้นก็ขี่อยู่หน้าไมค์ก็อยู่ประมาณ106นะครับผมก็ขี่ไปประมาณ160แหละสักพักก็ขี่ตามหลังมานะผมก่อนหน้านั้นนะเดี๋ยวจะเอาเหตุการณ์ให้สั้นๆให้ฟังก่อนหน้านั้นแล้วก็ขี่ตามหลังผมมาสักพักเขาก็เหยียบใส่ผมแล้วแบบกวนตีนผมอ่ะขี่รถกวนตีนเพราะผมขี่เร็วใช่ป่ะเขาก็ขี่เร็วแต่พอผมขี่ช้าเขาก็ขี่ช้าตามผมครับแล้วก็ไปอยู่ช่วงนึงนะครับผมเขาก็ทำท่าเหมือนจะจอดอ่ะแล้วผมก็แบบไอ้เชี่ยแม่งผมก็ผวาแล้วแหละว่าแม่งถ้ามันจอดนี่ผมน่าจะโดนหรือว่าอาจจะได้มีเรื่องกันแน่นะครับแต่ประเด็นคือเขาก็ไม่จอดตอนนั้นนะครับผมเขาก็หลบรถอีกคันหนึ่งแล้วก็แซงขึ้นไปคือตอนนั้นผมก็เริ่มใจหายละนะครับแล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมขี่ไปจะถึงที่หมายที่ผมต้องการที่จะไปนะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วก็ทีเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าตอนแรกผมจอดรถก่อนนะครับจอดรถอยู่สักพักหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ กล้องอ่ะผมถ่ายแล้วมันไม่ติดผมก็เลยถอดหมวกเพื่อที่จะมาดูว่าทำไมมันถ่ายไม่ติดนะผมก็เลยถอดแบตแล้วเสียบใหม่แล้วก็ถึงจะถ่ายติดแล้วผมก็ขี่รถเข้าไปปกตินะครับขี่ไปนะครับผมว่าและทางและประเด็นคือที่ขี่ไปอ่ะเขาขี่เข้าไปซอยเดียวกับที่ผมไปด้วยนะครับก็คืองงมากไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่ได้คือเราไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะคือไม่รู้จักกันนะครับผมแล้วก็ขี่รถเข้าไปนะผมขี่รถเข้าไปเลยแล้วก็เขาก็แบบขี่รถอยู่ดีอ่ะคือตอนแรกเขาขี่ไปก่อนใช่ป่ะแล้วสักพักอ่ะผมก็ขี่มาแล้วทีเนี้ยสักพักหนึ่งนะครับผมเขาก็ไปแบบเหมือนน่าจะแซงเพิ่งแซงผมมาหรือเขาไปจอดอยู่ที่ไหนอ่ะเหมือนเขาจะเอาเรื่องจะหาเรื่องผมอ่ะแล้วเขาก็ขี่แซงผมขึ้นไปแล้วก็ไปจอดอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็จอดรถอยู่แล้วก็ลงมาปุ๊บก็คือโบกมือผมเลยเรียกผมไปหาเขาอะแต่ผมว่าแม่งตอนนั้นก็เฮียเขาเรียกอะทำไงอะเราก็ไม่กล้าที่จะบิดหนีนะก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วเขาก็ชี้หน้าว่าผมนะบอกว่ามึงขี่รถอะไรของมึงอะไรขอมีคำหยาบคายหน่อยนะขอโทษนะก็อย่าขี่รถเบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมก็ถามแค่นี้แล้วก็เดินมาปุ๊บก็ตบผมเลยครับผมก็ใส่หมวกอยู่ตอนนั้นก็แบบหัวผมแบบกับหมวกแบบคือเขาตบแรงมากหัวผมก็โยกเลยครับจังหวะนั้นนะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากจะสอนใจทุกคนและเตือนใจทุกคนนะครับก็ ไม่อยากจะถ่ายคลิปนี้จริงๆครับแต่คลิปที่แล้วผมปล่อยลงนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะปล่อยคลิปที่แล้วลงคลิปนี้เลยต้องถ่ายไว้นะครับเพื่อที่จะได้อธิบายทุกคนเข้าใจแต่ผมโดนจริงๆครับรอบนี้ก็ขี่รถปกติแล้วก็เหมือนเขาน่าจะอาจจะแบบอารมณ์ร้อนหรือว่ายังไงมาจากไหนผมก็ไม่รู้นะครับผมอะไรก็มาเจอผมพอดีจังหวะมันก็ได้กันก็ทำใจอยู่พักหนึ่งครับก็เครียดครับเครียดเลยคลิปนี้ผมเครียดมากกว่าจะตัดสินใจถ่ายได้ปวดหัวเลยผมมาพูดผมปวดหัวนะก็พักหนึ่งอ่ะตอนนั้นก็อยากจะสอนใจทุกคนนะผมก็ การที่เราใช้ท้องถนนนะครับผมก็ระมัดระวังกันนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบนท้องถนนที่เราสามารถที่จะเจอได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุปัญหาเรื่องราวต่างๆนะมันจะมีเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับก็ถือว่าผมได้มาสอนทุกคนแล้วกันนะคลิปนี้ก็เมื่อผมจะตัดสินใจถ่ายได้นะผมก็คือแบบเหนื่อยเลยครับจริงๆแต่พี่เบลบอกว่าให้เรามาถ่ายคลิปอธิบายขอโทษน้องๆขอโทษเขาไปอะไรเงี้ยเผื่อเขามาดูหรือว่าไงก็แล้วแต่ก็คือให้บอกเผื่อใครสงสัยนะผมก็เลยมาถ่ายคลิปนี้ก็ผมอยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูจริงๆอ่ะบางอย่างผมอยากให้มันสนุกผมไม่อยากให้มันต้องเครียดอะไรแบบเนี้ย บางครั้งมันท้อครับมันก็เลยแบบหาอะไรถ่ายแบบไปเรื่อยๆใช่ครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามอยากให้ทุกคนได้ดูต่อไปก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ถือว่าผมได้มาอธิบายขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษพี่เขาด้วยเผื่อ ไม่รู้ใครแล้วแต่ผมเจ็บใจเหมือนกันครับถามว่าเจ็บใจก็เจ็บใจโดนตบหัวโยกครับผมไปแล้วครับขอโทษทุกคนด้วยนะหรือว่าไงผมก็อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วนะครับผมก็จะพยายามขับรถระมัดระวังมากขึ้นนะครับพยายาม save ตัวเองด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ขอโทษทุกๆคนด้วยผมขอโทษจริงครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เบลอิกึด้วยนะครับผมก็ได้แต่ช่วยพี่เขาครับไม่มีใครมาอะไรกับผมหรอกนะครับได้แต่ช่วยพี่เบลช่วยทำคลิป ผมช่วยสุดความสามารถของผมที่ผมทำได้ฝากติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สู้ๆครับ ขอบคุณครับ